สวัสดีค่ะ ทาง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอบพระคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่ติดตามเป็นกำลังใจทางช่องมาตลอดเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก่อนหวยออกมื้อนี้วันที่ 1ล่ะค่ะก่อนหวยออกล่าสุดค่ะหลานสาวส่งตัวเลขมาให้โค้งสุดท้าย เดี๋ยวจังใดเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะเนาะเพื่อสิบ่เป็นการเสียเวลาล่ะค่ะ จะได้ไปซื้อไปหาไปจับตัวเลขลองเบิ่ง รางวัลลอตเตอรี่เลขท้ายเลข3ตัว2ตัวจังใดก็สิได้เบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะเราเน้นมาตัวใด ส่งตัวเลขสายด่วนมาแตะเช้าล่ะค่ะเดี๋ยวเก๋ลำไยพาไปเบิ่งตัวเลขนำกันล่ะค่ะโค้งสุดท้าย เราจะเน้นจะย้ำตัวใดเด็ดๆให้ทาง FC ผู้เพิ่น ทุนหน่อยเนาะค่ะเนาะ บ่อยากตามสุดเต็ม สุดเต็มอาจจะหลายตัวแน่หรือจังใดเดี๋ยวโค้งสุดท้ายนี่เฮาก็เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันล่ะค่ะ ค่ะ เข้ามาแล้วเฮาก็สิได้เบิ่งตัวเลขล่ะค่ะเดี๋ยวเกลำไยพาเบิ่งตัวเลขโค้งสุดท้ายหลานสาวส่งมาให้ เราส่งมาให้ตัวใดแน่นั่น เดี๋ยวจะกดเข้าไปเบิ่งเพราะว่าก่อนหวยออกนี่เราก็จะมีโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มีตัวใดเน้นย้ำมาให้ทาง FC เนาะโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย เด่นเด็ดตัวใด1 เมษาค่ะ เมย66โค้งสุดท้ายเด้อค่ะ เป็นโค้งสุดท้าย โค้ง สุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้ายต้อง กากับบ่ค่อยออกเนาะ ค่ะ โค้งสุดท้ายประจำเดือนเมษาล่ะค่ะ โค้งสุดท้าย เมืองนอกค่ะ อันจะเป็นของเมืองนอกหลานสาวเด้อค่ะเด้อ หลานสาวหลานสาว หลานสาวมาให้โค้งสุดท้ายนี่เลขวิ่ง วิ่งบนค่ะ วิ่งบนเน้นมาให้2 กับ 1ค่ะ2 กับ 1จับคู่มาให้บน จับคู่บนมาให้2 1 2 7 9 6 1 6ค่ะ4คู่เด่น4คู่เด่นค่ะโค้งสุดท้าย ค่ะโค้งสุดท้าย3ตัวให้มา7 2 1ค่ะ7 2 1 9 6 1ค่ะ2คู่ ปากกาก็เริ่มหมด ค่ะ3ตัว2หางค่ะ3ตัว2หางเด่นให้ <coughs> ค่ะ วิ่งล่างค่ะวิ่งล่าง วิ่งล่าง วิ่งล่างให้มา4คือเก่าล่ะค่ะ4ตัวเดียว4วิ่งล่าง4วิ่งล่าง4เนี่ยให้มา2คู่ค่ะ2คู่2 4 3 4ค่ะ ค่ะ เด่น4 ค่ะ เดี๋ยว ค่ะ นี่จะเป็นตัวเลขโค้งสุดท้ายหลานสาวเมืองนอกล่ะค่ะ โค้งสุดท้ายให้แล้ว เลขสามตัวให้มาสองหางค่ะ 721 961 สองสุดสองหางเนาะค่ะเนาะ เด่นมาให้แล้ว ส่วนบนให้มาสี่คู่ค่ะ เลขวิ่งกะ 2 กับ 1 เนาะ จับมาให้ 21 27 96 16 ค่ะ สี่คู่เด่น ล่าง 24 34 ค่ะ ชุดสุดท้าย โค้งสุดท้ายเด้อค่ะเด้อ ชุดนี้โค้งสุดท้ายหลานสาว ตัดมาให้แล้ว เหลือสี่คู่ค่ะ สี่คู่เด่นๆ เนาะ ท่านใดที่บ่ได้เบิ่งคลิปแรกกะ โค้งสุดท้ายค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเลขชุดแรกค่ะ อันนี้ตัวเลขชุดแรกเด้อค่ะ ชุดแรกหลานสาวให้มา หลานสาวให้มา 21 16 18 27 26 28 ค่ะ หกคู่ หกคู่บน ส่วนข้างล่างให้มาสี่คู่ค่ะ 24 42 43 47 48 สี่คู่เนาะ ชุดแรก 721 816 128 961 ค่ะ ชุดแรก อันนี้จะเป็นชุดโค้งสุดท้ายค่ะ ชุดโค้งสุดท้ายล่าสุด ตัดออกมาเหลือสี่คู่ค่ะ ท่านผู้ชมมักชุดใดกะลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แนวทางตัวเลข ย้ำโค้งสุดท้ายให้ละค่ะ โค้งสุดท้าย ชอบตัวใดมักตัวใดกะพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ ทางช่องกะนำมาเสนอเป็นแค่แนวทางล่ะค่ะ สิให้เบิ่งชุดเต็มค่ะ เอาไปพร้อมๆ กันค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนั้นจะเป็นชุดเต็มค่ะ ชุดเต็ม ชุดโค้งสุดท้าย ชุดโค้งสุดท้ายตัดมาให้แล้ว เน้นมาให้แล้ว สี่คู่ล่ะค่ะ ชุดแรก ชุดสุดท้าย หากมักชุดใดชอบชุดใดกะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ทางช่องกะนำมาเสนอเป็นแค่แนวทางล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขชุดนี้เจ๊ลำไยกะภาวนาขอให้เลขเข้า ขอให้ทางเอฟซีได้นำกันเนาะค่ะเนาะ รวยๆ ปังๆ ใส่สงกรานต์นำกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ